ก็ไปเลยนะครับ ก็มา ดูหลอดน้ำผมนะครับ อันนี้ผมอยู่บนท่อสูบน้ำอยู่นะครับ นั่งอยู่บนท่อสูบน้ำอยู่นะครับ หลอดน้ำก็ผมจะไปวิ่งน้ำออกนะครับ น้ำมันทำให้กล้วยผมใบเหลืองนะครับ แล้วก็ มันปิ่มๆต้นปาล์มเนาะนะครับ มา ตรงนี้เป็นเวรหลอดน้ำนะครับลูกนู้นนะครับที่ผมอนุบาลกุ้งอยู่นะครับ นู่นเป็นลูกนู้นนะครับอนุบาลกุ้งอยู่นะครับเนาะลูกนู้นเนาะนะครับ สวัสดีกราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ อยู่บนท่อสูบน้ำอยู่นะครับ ด้านหลังก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ ก็จะ ผมจะไปวิ่งน้ำออกนะครับ น้ำมันทำให้กล้วยผมใบเหลืองเนาะก็ปิ่มๆกับต้นปาล์มนะครับนะครับ ผมก็ตีวงโค้งแต่ตรงนี้นะครับ ด้วยเครื่องมือที่มันยาวนะครับท่อมันยาวเนาะนะครับ เนี่ยก็จะตีวงโค้งมาประมาณนี้นะครับเนี่ย เฉียวไอ้ท้องเฉียวไอ้ไม้หมาแดงเนาะ เราจะเฉียวๆไปเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เฉียวๆต้นไม้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมเดินมาเดินเกียร์2นะครับ อันนี้คือเกียร์2นะครับเกียร์2กับเกียร์4มันอยู่คนละล็อกแต่มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็มีท่อขับได้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับคือ มันไปได้ทุกที่นะครับแล้วก็คันบ่อตรงไหนที่ คันที่มันคอดๆของลูกค้าที่เราจะไปวิ่งน้ำเราก็ไม่ไปนะครับ มันไปได้เป็นบางที่นะครับบางที่บางทีเป็นหลังเต่าก็อย่าไปนะครับทุกท่านนะครับหลายคนท่อตกน้ำมาแล้วนะครับเพราะว่าคันบ่อมันบีนะครับ นะครับคือมันไม่คว่ำนะครับมันบีแล้วก็ทำให้ท่อไหลลงไปในคลองนะครับ นี่นะครับผมจะมาวิ่งน้ำหลอดนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งท่อก่อนเนาะนะครับ ผมก็ใส่ผ้ากรองน้ำด้วยนะครับผ้ากรองน้ำนี่12 เมตรนะครับก็ยาวไปนู่นเนาะประมาณนู่นนะครับ ผมก็ใส่ ผ้านะครับยาวนะครับยาวประมาณสัก12 เมตรได้นะครับ ยาวมาถึงนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ตั้งท่อไว้อย่างนี้เรียบร้อยนะครับ มาสับเพลาต่อกันเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ สับเพลาแล้วก็จะ ใส่เกียร์นะครับ ก็ท่อสูบน้ำก็เหมือนกันหมดนะครับ วิ่งได้เกียร์เดียวนะครับ ก็คือ ทำไมเกียร์3ก็เกียร์4ไม่เกียร์4ก็เกียร์5นะครับก็อยู่แค่2-3เกียร์นี้นะครับ ผมก็เอากระแป๋งเตรียมมาเรียบร้อยนี่นะครับ แล้วก็สวิงมาด้วยนะครับ ผมว่าจะ มาดูนะครับว่าผมจะได้ปลาหมอไหมนะครับ หรือ ผมเอากระแป๋งมาเนาะแล้วก็ สวิงนี่มาเนี่ยนะครับให้ FC ดูเนาะนะครับ ปลาหมอ มันเข้ามาไข่นะ มันปีนมันกระโดดข้ามมาตามหลอดน้ำผมเนี่ยนะครับริมๆเนี่ยเนาะนะครับ ทีแรกมันเข้ามาแค่ตัวเดียวนะครับผมไม่ได้เอาตะข่ายมากางนะครับตะข่ายกลางแล้วก็ปล่อยมันติดตายไปนะครับ เนี่ยน้ำไหวๆเนี่ยนะครับมันมีปลาหมอนะครับในนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะได้ปลาหมอกี่ตัวเนาะ นี่ตูดท่ออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นเงาเงาขาวๆนี่เนาะ ก็ตั้งท่อเรียบร้อยนะครับไอ้มดแดงนั่งดูผลงานมดแดงมา นี่เฮ้ย ไอ้มดแดงหูเติ่งนั่ง ลงน้ำมาแล้วนะครับไอ้มดแดงเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยน้ำไหวๆเนี่ยนะครับคือปลาหมอนะครับ มันจะเข้าไปในตูดท่อนะครับพอฝนตกมาเนี่ย ให้ FC ดูทุกท่านดูนะครับคือกล้วยผมจะเหลืองนะครับเนี่ยเนาะ ให้ดูต้นปาล์มก่อนก็ได้เนาะเนี่ยต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์มผมเนี่ยมันห่างน้ำแค่ประมาณฟุตเดียวเนี่ยตรงเนี้ยนะครับฟุตเดียวเนาะประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยทางแนวนะครับเพราะว่าในอันนี้มันเป็นหลอดน้ำอยู่นะครับ มันเป็นบ่อนะครับแต่ว่าผมเอาดินเข้ามาว่าจะทำคอนโดรังนกนะครับแต่พอโควิดมาผมก็ทำไม่ได้นะครับก็เลย ผมเอาปาล์มมาปลูกแทนคือใบกล้วยเนี่ยมันใบมันออกเหลืองๆนะครับเนี่ยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เอากล้วยนะครับแต่ผมเอาปาล์มเนาะแต่ว่าปาล์มก็เริ่มใบเนืองๆครับเนี่ยเนาะเหลืองจะเหลืองไม่เหลืองเนี่ยนะครับตรงนิ้วผมเนี่ยเนาะนะครับ เนี่ยนะครับจะเหลืองบ้างไม่เหลืองบ้างเนี่ยเนาะนะครับแต่ต้นนี้ยังไม่เหลืองนะครับ เนี่ยต้นเนี้ยนะครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆผมก็จะมาขอดน้ำเนี่ยทั้งกระปีนะครับมาดูนะครับว่าผมจะได้ ไอ้ กุ้งไอ้ได้ปลาหมอสักกี่ตัวเนาะจะได้ถึง10ตัวไหมนะครับแต่มันมากกว่า10นะครับที่ขึ้นเห็นอยู่นี่นะครับ <coughs> ล็อกคันเร่งไปเลยนะครับ ก็มาผ่านกรองตรงนี้นะครับ กรองก็จะค่อยๆคลี่ตัวไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เอาปูนโดโลไมต์มาด้วยนะครับหน่อยนึงเนาะเนี่ยนะครับ สัก15 โลนะครับไว้โรยนะครับ ไว้ใส่ตามหน้าใบไปเนาะนะครับอันนี้น้ำเป็นน้ำฝนนะครับที่น้ำวิ่งเนี่ยมาเป็นน้ำฝนนะครับ กองก็ค่อยๆคลี่ตัวไปเรื่อยนี่6 เมตร7 เมตรแล้วนะครับ เนี่ยครับต้นปาล์มตัวนี้นะครับเริ่มใบออกซอฟๆนะครับเหลืองๆเนาะนะครับ อันนี้ผมเอาปุ๋ยใส่มาแล้วนะครับ ก็ให้ FC ทุกท่านดูนี่น้ำยุบลงเห็นๆนะครับคือหลอดมันก็ประมาณแค่นี้นะครับ สัก30 เมตรนะครับ40 เมตรเนาะนะครับ น้ำก็ยุบลงเห็นๆนะครับเนี่ยจากโคนต้นกล้วยดูนะครับ น้ำน้อยเนาะแล้วก็ มันสะดวกนะครับคือท่อขับได้วิ่งได้มันง่ายมันสะดวกนะครับมันจะทำอะไรก็ได้นะครับ ขอให้เรามีเวลาเนี่ยทำได้หมดนะครับเราใช้เวลาน้อยเนาะนะครับ หมอเนี่ยนะครับปลาหมอนะครับ ก็ขึ้นเห็นตัวอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นเห็นตัวเนาะดูที่มันจะตัวใหญ่ไหมสัก2 นิ้วได้ไหมนะครับดูที่ผมจะได้ปลาหมอสักกี่ตัวนะครับ ปลาหมอนี่เขาดื้อนะครับส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเข้าท่อนะครับไม่ค่อยเข้า ในตูดท่อนะครับ เขาจะอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยปลาหมอขึ้นนะครับมองเห็นวิดๆนะครับ ก็มีเวลาผมก็จะมาขอดน้ำพวกนี้ออกนะครับแล้วก็รอให้ฝนตกมาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ มีหลอดกั้นอยู่อย่างเงี้ยนะครับตรงนี้นะครับผมจะก่อนโควิดนะครับ ผมทำท่อเสร็จมาได้แล้วนะครับแล้วก็ผมเอาดินจากหน้ากระต๊อบผมเข็นมานี่นะครับมาไว้มาตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็ จะซื้อดินมาใส่สัก100เที่ยวนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะซื้อเข็มมากดนะครับ จะซื้อเข็มมากดแล้วก็ให้ช่างมาดูแล้วจะซื้อเข็มมากดนะครับแล้วก็จะทำคอนโดรังนกนะครับผมจะทำคอนโดรังนกนะครับก็จะสูงประมาณสัก15 เมตรนะครับประมาณ15 เมตร2ชั้นนะครับ ชั้นล่างไว้จอดท่อไว้อยู่อาศัยได้นะครับข้างบนก็ จะเป็นพวก ตึกทึบๆขึ้นไปนะครับแล้วก็มีรูปิดเปิดด้านเดียวนะครับแล้วก็มี ทางเข้าทางออกด้านเดียวนะครับก็คือทำบ้านรังนกนะครับบ้านรังนกนางแอ่นนะครับ พอมีโควิดมาผมก็ทำไม่ได้นะครับก็ได้แค่นี้นะครับก็เลยเอาต้นปาล์มมาปลูกไปนะครับ แต่ที่บ้านผมในคนทำบ้านรังนกประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วนะครับ น้ำยุบเรื่อยๆเนาะนะครับ เกือบจะแห้งแล้วนะครับเนี่ยเนาะนะครับ มีตะปูนะครับปูเยอะนะครับ ปู20-30นะครับเนี่ยปูวิ่งให้คึกๆเลยเนาะเนี่ยนะครับเนี่ย ปูเยอะมากเลยนะครับวิ่งเพียบเลย ปูเยอะนะครับ ถ้ากินปูเป็นเหมือนพี่น้องเราชาวภาคอีสานนะครับก็เยี่ยมเลยนะครับปูเนาะนะครับ เนี่ยอันนี้มีปลาหมอตัวหนึ่งเขาทวนน้ำขึ้นมานะครับ ปลาหมอนะครับ มาเนี่ยนะครับ ท่อใหญ่ก็มันฝังตัวลงไปแค่นี้ตรงนี้ดินมันแข็งเนาะต่อไปเดี๋ยวผมจะเอา ปั๊มหางมาขอดนะครับปั๊มหางมาขอดเนาะนะครับเนี่ยปลาหมอหลายตัวนะครับเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มหางมาขอดนะครับ เนี่ยน้ำมันไม่ขึ้นแล้วเนาะถึงเอาผ้าไปคลุมได้มันก็ขึ้นน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะยกท่อขึ้นนะครับ แล้วก็จะเอาปั๊มหางมาใส่ตรงนี้แทนนะครับ นี่นะครับผมก็เอาปั๊มหางมาแล้วนะครับนี่เนาะไออยู่ไก่มดแดงนี่คือปลายสายนะครับ ปลายสายก็จะ เร่งกับน้ำพุ่งประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับ แล้วก็รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นปาล์มไปตรงนี้นะครับ ไปดูที่ ตูดกระโหลกปั๊มหางเลยนะครับก็คือ ถ้า โคลนเยอะๆนะครับเลนเยอะๆนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ปั๊มหางนะครับเพราะว่าหางเขาเนี่ยจะโดนเลนแล้วมันจะคลอดนะครับนะ ไอ้ปั๊มหางเราเนี่ยมัน คือใบพัดตรงโครงเขาเนี่ยมันจะคลอดนะครับเพราะว่าเลนเข้าไปกัดใบนะครับมาดูกันเลยเนาะนะครับ เป็นเครื่องสูบเดียว ทั่วๆไปนะครับเครื่อง Honda เครื่องจีนอะไรก็ว่าไปนะครับ นี่นะครับมาดู โข่งที่หางนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่า คือถ้ามีเลนแล้วนะครับถ้าเลนเข้าไปในหางเขาแล้วเนี่ยนะครับมันจะคลอดนะครับก็คือ เนี่ยคือโข่งตัวเนี้ยนะครับ FC เห็นไหมครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับตรงนี้มีใบพัดอยู่เนาะเนี่ยมันจะคลอดนะครับ ของผมนี่มันไม่มีเลนนะครับดินแข็งนะครับเนี่ยมาดูให้ FC ดูเนาะนะครับว่า จะแห้งแล้วนะครับ ผมจะขอดน้ำมาประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ จะเอาปั๊มหางขอดต่อนะครับอันนี้ไม่มีเลยนะครับดูผมเดินเหยียบนะครับนี่นะครับ ผมเดินเหยียบได้สบายนะครับ เลนมันมีนิดๆหน่อยๆนะครับปะปลายเนาะ เนี่ยนะครับผมก็เดินเหยียบได้สบายนะครับ ให้ FC ดูเนาะนี่นะครับ จะแค่เลยตะตุ่มหน่อยเดียว ขอดประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปแล้วก็มาวิ่งน้ำเล่นประจำนะครับ ก็อีกสักแป๊บนึงก็จะแห้งแล้วนะครับเนี่ยไม่นานเนาะนะครับ ผมเอาท่อใหญ่วิ่งก่อนครับแล้วก็เอาปั๊มหางมาขอดนะครับเพราะว่า ปั๊ม ท่อผมตูดใหญ่นะครับวิ่งน้ำหมดเนาะแล้วก็ตูดมันฝังดินลงไปไม่ได้นะครับจริงๆตูดท่อต้องฝังดินลงไปได้แล้วมันจะขอดน้ำออกหมดนะครับ ก็เลยเอาปั๊มหางมาขอดเนาะมาดูปูกันบ้างนะครับ FC ดูปูครับ อันนี้เป็นเขียดนะครับ FC เห็นไหมเนาะนี่เราคือเขียดนะครับ บ้านผมเรียกเขียดทรายอันนี้เป็นปูเนาะนะครับแล้วก็ เนี่ยครับปู มันก็ด้วยนะครับ มีปลาหมอมาตัวหนึ่งนะครับดูเนาะเดี๋ยวจับปลาหมอตัวแรกว่า จะตัวใหญ่ขนาดไหน ปูวิ่งหนีนี่ปลาหมอนะครับปลาหมอน่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ นี่ตัวแค่นี้นะครับ ก็ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือหน่อยนี่เนาะปลาหมอเท่านี้นะครับ น่าจะหมดแรงแล้วเขาวิ่งมาเนี่ยเนาะร้อนแดดร้อนด้วยนะครับ เลยนะครับ ก็แห้งแล้วนะครับนี่เนาะ ปลาหมอก็โดดอยู่สองสามตัวในตรงรูนั่นนะครับ ครับจะได้ปลาหมอสักกี่ตัว ทำไว้ให้น้ำมันตรงนี้นะครับ ปูมาอุด ปั๊มหางนะครับ ตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่ง ซ่อนอยู่ ก็จะจับให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ติดท่อตันนะครับ ยาว เดี๋ยวเดินไปดูข้างบนนะครับ มีแต่ ไอ อ๋ออันนี้ลูกปลาหมอนะครับ ลูกปลาหมอเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะใส่กระแป๋งดูเลยเนาะว่าจะได้กี่ตัวตะกี้ตัวหนึ่งจับไม่ได้นะครับตัวเดียวก็ไม่เป็นไร มาดูกันเลยนะครับนี่ปลาหมอตัวหนึ่งครับตัวเล็กเนาะนี่ครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นแม่เขานะครับเนาะนี่ ประมาณ สัก10ตัวได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10ตัวได้เนาะทั้งตัวนี้นะครับ11ตัวนะครับนี่ ปลาหมอนะครับ ปลาหมอในหลอดน้ำนะครับ ก็น่าจะเหลือตัว2ตัวเหลือน้อยแล้วแหละครับนะเนาะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ